เพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำปลานิลทอดสามรสนะคะเมย์ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีน้ำมะขามคั้นนะคะไว้นะคะกระเทียมนะคะสูตรเมย์ก็จะมีใบกะเพราใส่กะเพราด้วยนะคะพริกขี้หนูซอยนะคะ แล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะคะมีอะไรก็ใส่ไปนะคะ แครอทนะคะหอมใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือ มะเขือเทศนะคะเพื่อนๆค่ะจริงๆใส่มีสับปะรดก็ใส่ก็ได้นะแต่เมย์ไม่มีเมย์ก็ไม่ใส่นะคะมีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นแล้วแต่สูตรเราประยุกต์นะคะมาค่ะมาค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ จ้าเพื่อนๆจ๋ามื้อนี้เมย์ก็จะมาทำเมนู <laughs> ปลานิลทอดสามรสนะคะก็ ขั้นตอนนี้ก็ทอดปลานิลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ จริงๆใช้กระเทียมโขลกกับพริกก็ได้นะคะแต่วันนี้เมย์ใช้ซอยเอานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใส่กระเทียมไปนะคะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใช้วิธีโขลกก็ได้นะคะหรือว่าจะซอยแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็พริกเราก็ใส่ลงไป เผ็ดมากหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆค่ะแต่มันเป็นพริกจินดาเม็ดใหญ่นะคะไม่เป็นไร เผ็ดเราก็ไม่ต้องไปกินชิ้นพริกใช่ไหมคะ <laughs> ก็สูตรใครสูตรมันนะคะแล้วแต่นะคะ อันนี้สูตรของเมย์คิดเองนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเมย์ทำไป มีทำบุญหรือว่าทำงานแบบบ้านญาติๆทำไปทำที่งานนะคะเมย์จะใส่สับปะรดด้วยนะคะแต่วันนี้ไม่มีสับปะรดเมย์ก็ไม่ใส่นะคะเพื่อนๆค่ะสูตรแล้วแต่เราประยุกต์นะคะไม่ต้องไปตายตัวมันไม่ตายตัวนะคะ ไฟแรงไปแล้วก็ผ่อนนะคะ ก็ผัดจนพริกสุกนะคะเพื่อนๆค่ะ หอมไม่หอมนะคะให้พริกหอมนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะ ใส่ผักลงไปนะคะข้าวโพดอ่อนแครอทนะคะเพื่อนๆค่ะ ก่อนนะ ดีพัดลมเมแรงนะคะ ปิดพัดลมก่อนนะคะ ว้าวตายตายตาย เด้งกระดอนนะคะ ก็แครอทนะคะหอมใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะก็ใส่ลงไป เยอะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่นิดหน่อยก่อน หยอดน้ำนะคะหยอดน้ำนะคะ เดี๋ยวจะให้มันแห้งนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะค่อยๆปรุงเครื่องไปเลยนะคะ ก็นี่นะคะ มะขามนะคะมะขาม ใส่ไปก่อนนะคะ อันนี้ช้อนใหญ่มันเป็นช้อนใหญ่นะคะ ก็ลองก่อนนะคะเพราะว่าเมย์ไม่มีสับปะรดนะคะแต่เราก็ใส่มะเขือเทศด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำน่าจะมากกว่านี้เนาะน้ำเมย์ใช้ต้มน้ำต้มสุกมานะคะเพื่อนๆค่ะ ตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบนะคะ มีน้ำตาลปี๊บก็เดาะน้ำตาลปี๊บไม่มีน้ำตาลปี๊บก็น้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ ปรุงรสแบบออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปนะคะ ผงปรุงรสนะคะผงปรุงรสใครชอบผงนัวก็ผงนัวได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ จะใส่ซอสปรุงรสภูเขาทองไปบ้างนิดหน่อยก่อนนะคะ ทำทานง่ายๆสไตล์เมย์นะคะเพื่อนๆค่ะไม่มีอะไรยากสำหรับที่เราอยากจะทำ <laughs> เนาะไม่มีอะไรยาก เมนูก็สามารถพลิกแพลงได้นะคะไม่จำเป็นต้องตายตัว นี่ไปเอาช้อนมาชิมน้ำก่อน เราลองชิมก่อนนะคะ ต้องเปรี้ยวหน่อยนะคะเอาเปรี้ยวอีกหน่อยนะคะเพราะว่ารู้สึกจะเค็มๆไปนะคะ เพราะว่าเราไม่มีสับปะรดนะ เพราะว่าในสูตรมันใช้มะขาม2ช้อนนะ ให้ออกเปรี้ยวอีกหน่อย เพราะมันเค็มนำไปนะคะ เราก็จะไม่หวานมากนะคะเป็น3รสนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลา3รส มีเปรี้ยวมีเค็มมีหวาน จริงๆต้องเป็นสี่รสนะเพราะมันออกเผ็ดนิดๆนะ เมย์ชอบให้มันเปรี้ยวนำนะคะชอบให้เปรี้ยวนำมะขามนี่เป็นมะขามต้นที่บ้านมันไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆก็อีกหน่อยแล้วกันนะคะ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะรสชาตินะคะ ก็ น้ำราดนะคะน้ำราดของเมย์ เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะคะนี่นะคะโรยไปเลยนะคะ ก็เมย์ขอปิดกระทะปิดไฟเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไอ้นี่ไปนะคะผัก ก็แค่นี้เองนะคะ ปลานิลราดสามรสของเมย์นะคะเดี๋ยวเมย์ก็จะนำปลาที่เมย์แบบไอ้นี่แล้วมาราดนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็ปลานะคะเราก็วางปลาลงเลยนะคะ พร้อมราดนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ไปนี่มันจะหางแหว่งไปเลยนะคะ <laughs> ใจร้อนนะคะเมย์ กลับไปซะแบบกลับไปแรงไปหน่อยหนึ่งหางมันเลยหักไปเลยนะคะ ทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ปลานิลทอดสามรสนะคะ ก็สูตรเมย์นะคะใครอยากทำทานก็ได้นะคะง่ายๆแล้วแต่เราประยุกต์นะคะเพื่อนๆค่ะ สูตรไม่มีตายตัวนะคะสำหรับเมนูอาหารนะคะแล้วแต่ เมย์ชอบทำนะคะชอบทำอาหารทานนะคะเพื่อนๆค่ะก็แค่นี้เองนะคะเมนูวันนี้ของเมย์นะคะก็ ปลานิลนะคะปลานิลทอดสามรสนะคะเพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะปลานิลทอดสามรสเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ Thank you so much my friend for you support my main channel on the time and for you watching clip video cookie yummy my main channel. Thank you. Bye bye.